สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ เข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบสัปดาห์ที่ 1-7 กุมภาพันธ์นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้วเรามาหยิบไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ใบแรกเป็นใบ Justice นะคะ ไพ่ใบนี้นะก็มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ เกี่ยวกับงานราชการนะ ก็ถือว่าดีนะคะ ดีอยู่นะ อาจจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นนะคะ หรือท่านที่เป็นพนักงานประจำนะคะ ก็จะได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่าเพิ่มเงินเดือนนะคะ อีกประการหนึ่งท่านใดที่มีเกณฑ์ติดต่อกับงานราชการคดีความต่างๆนะคะ ท่านก็จะได้รับความยุติธรรมนะคะ หรือโดนกลั่นแกล้งมาช่วงนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ ได้รับความยุติธรรมมีคนช่วยเหลือคุณแน่ ช่วงนี้นะคะ อุปสรรคและปัญหา ตัวนี้นะคะ อัศวินถือดาบนะ ถ้ามีปัญหาต่างๆนะคะ คู่อรินะจะทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อนำมาซึ่งชัยชนะ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณใจเย็นระมัดระวังนะคะ อย่าเอาอารมณ์เป็นใหญ่ ให้เหตุผลนะคะ อยู่เหนือทุกสิ่งอย่าง นะคะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาตามมาทีหลังได้นะคะ ไพ่ดาบอีกแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นราชินีนะคะ นั่งอยู่บนบัลลังก์ถือดาบนะคะ ต่อให้มีปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่เข้ามา ตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่ฉลาดมีไหวพริบดี สามารถเอาตัวรอดไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่พบเห็นนะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับชาวราศีกันย์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีตลอดไปค่ะ